วันนี้เรามาวิ่งเล่นค่ะ เรามาออกกำลังกาย
วิ่งเล่นวิ่งเล่นที่กันตนาเนี่ยนะ
ถูกต้อง เขาเรียกว่า cardio ค่ะ
ทำไมต้องมาวิ่งอ่ะ
เพราะว่า เราต้องเหนื่อยค่ะเหนื่อยมากกว่านี้
เขาไม่กล้าบอก ว่ามีคนบอกให้ทำ
ใครเป็นคนคิดคะใครเป็นคนบอกให้นีญ่าวิ่ง
พี่ตั้ม พี่ตั้มเองครับ
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ แต่ตากล้องต้องวิ่งตามหนู
ได้ พร้อมเลย
ตรงไหนดีคะ
แล้วแต่เลยเนี่ยรอบกว้าง
หนึ่ง go
เฮ้ย รอด้วยดิ
เดี๋ยววนตรงนี้สามรอบ
วนแค่นี้เองเหรอ
เดี๋ยววนอีกสามรอบ โอ้โหตะกล้อง
เร็วดิ นี่
วิ่งกลับดีกว่าขานีญ่าไม่ไปแล้ว ขานีญ่า
เดี๋ยวคุยกันก่อนดิ คุยกันก่อนดิ
นีญ่าไม่รู้สึกขาเลย
ไปต่อ อ่ะ หลังจากไปวิ่งวอร์มมาเรียบร้อย
นั่งแล้วสบายใจมากเลยค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ถ้าหลังจากอัดเสียงเสร็จนีญ่าน่าจะแบบนอนหลับสบายเลย นอนหลับลึกเลยค่ะ ใช้แรงเยอะมาก
พร้อมลุยแล้วนะฉากนี้
พร้อมแล้วค่ะ
ทำไมถึงต้องไปวิ่งอ่ะ
<laughs> เพราะว่าเรารู้สึกว่า energy มันยังแบบมันยังไม่อ่อม เราก็เลยต้องอ่อมให้สุด
อ๋อเดี๋ยวมันไม่ได้ feel ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะเออเออ
โอเค พร้อมลุย
แล้วทำไมตากล้องไม่หอบบ้างเลยคะทำไมไม่หอบบ้างเลยล่ะคะ
หอบดิ
เพราะตอนนี้นีญ่ายังไม่หายหอบเลยค่ะ
เออ
โอ้โอเค let's go.